การแจ้งเตือนจะแจ้งให้คุณทราบเหตุการณ์ต่างๆ เช่นข้อความใหม่และการแจ้งเตือนด่วนที่น่าสนใจ ตลอดจนความคืบหน้าของกิจกรรมต่างๆ ในแอปพลิเคชัน Droprich การแจ้งเตือนจะปรากฏขึ้นในบริเวณต่อไปนี้ คลิกที่หน้าบัญชี กดกระดิ่ง จะมีข้อความแจ้งเตือนต่างๆ แสดงให้เห็นทั้งหมด เพื่อให้การเลือกดูข้อความแจ้งเตือนสะดวกมากยิ่งขึ้น เพียงแค่ผู้ใช้งานกดที่เครื่องหมายสามขีด ระบบจะแยกหมวดหมู่ข้อความแจ้งเตือนให้ดังนี้ สิ่งสำคัญจะเป็นข้อความเกี่ยวกับแคมเปญที่ได้จากการสั่งซื้อสินค้า ยกตัวอย่างเช่น สคริปต์ปิดการขาย แชทข้อความตอบกลับลูกค้า ระบบจะแจ้งเตือนเกี่ยวกับการทำธุรกรรมกับ Droprich ไม่ว่าจะเป็นการถอน Rich Point การโอน Rich Point รวมถึงในส่วนของ ดี อาร์ Point ด้วยค่ะ โปรโมชั่น แจ้งโปรโมชั่นส่วนลด คูปองต่างๆ หรือกิจกรรมให้ร่วมสนุกที่ผู้ใช้งานได้รับจาก Droprich กิจกรรม จะแจ้งกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการมีสมาชิกเพิ่มภายใต้สายงานจากตัวคุณเองหรือลูกทีม หรือการอัปเกรดตำแหน่งของสมาชิก ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ อัปเดตก่อนใคร เปิดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ หากผู้ใช้งานมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ตามช่องทางดังนี้ค่ะ